ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของทิศทางการจ้างงานในปีนี้นะครับเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็ปรับขึ้นไปแล้วนะครับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจ็ดแปด วันที่ผ่านมานะครับทิศทางการจ้างงานจะเป็นอย่างไรมีประเด็นไหนที่น่ากังวลกันบ้างนะครับพูดคุยกับดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.ธนิตครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณปริศรานะครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านคะสำหรับทิศทางการจ้างงานสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องมาดูถ้าจะดูว่าถามว่าทิศทางคือพยากรณ์นะนะ เพราะนี่มันเพิ่งต้นต้นมกราคมเอง
ครับ
ค่ะ
นะว่าทิศทางตลาดแรงงานของเราเนี่ยมันเป็นยังไงคราวนี้ก็ต้องมาดูว่า ไอ้ตลาดแรงงานของเราเนี่ยมันมันไปโยงกับอะไรใช่ไหมงั้นเสถียรภาพตลาดแรงงานเนี่ยมันก็ต้อง ไปดูว่ามันเชื่อมโยงกับ เศรษฐกิจอย่างเป็นนัยยะ นะ
ครับ
คือถ้าเศรษฐกิจขยายตัวดีการจ้างงานก็ดีถ้าเศรษฐกิจทรงทรงทรงนะหรือว่ามันหดตัวอันนี้ก็กระทบต่อการจ้างงาน นะไอตัวชี้วัดที่พอดูได้ก็คือ
ค่ะ
จี ดี พี ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
งั้น จี ดี พี ปีที่ ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะจะสวยเท่าไหร่
อืม
ครับ
นะเราก็คงได้สัก
ค่ะ
สองจุดหก อะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่ที่เขาพยากรณ์แต่ผมดูแล้วก็คงประมาณนี้แหละ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยนะ นะครับคราวนี้ปีก่อนหน้านู้นปีหกอะไรหกห้าเนี่ย
ครับ
มัน หนึ่งจุดเก้า เองนะมันเราโตจาก สองจุดหก มาจากฐานต่ำๆอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนักอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม เอออันนี้มันก็จะสะท้อนถึงตลาดแรงงานของเราได้อย่างดีแต่ว่าไอ้ จี ดี พี ของเราเนี่ย มันโตเตี้ยๆอย่างเงี้ยมาสิบปีแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
นะมันมันก็มันก็คงไม่ได้บอกว่าไอ้ปีนี้ นะปีหกแปดเนี่ยมันจะมันจะแย่หรือปีที่แล้วมันแย่ก็เพราะว่ามันมันทรงๆแบบเนี้ยมาสิบกว่าปีมันก็คือมันก็ไม่ได้แย่กว่ากันเท่าไหร่
ครับ
นี่พอพอตอบได้นะไอ้นี่นะคำหมายผมนะคือเราอย่าไปตกใจว่าไอ้ จี ดี พี เรามันโตต่ำกว่าเขาในประเทศอาเซียนเนี่ยแต่มันต่ำอย่างเงี้ยมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
นะเฉลี่ยเฉลี่ยเราก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆเนี่ยนะครับ คราวนี้ไอ้เศรษฐกิจอย่างที่เราคุยกันอ่ะมันไปเชื่อมโยงกับตลาดไอ้ไอ้กับเศรษฐกิจเนี่ยนะตลาดแรงงานเนี่ยนี่ตลาดแรงงานของเราเนี่ยมัน
ฮะ
มันมันใหญ่นะของเราเนี่ยมันมีสถานประกอบการ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แห่ง นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ เอส เอ็ม อี นะ แล้วก็เป็นโรงงานอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าแห่ง เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า โรงงานเนี่ย คราวนี้มันก็ต้องมาดูว่า ปัจจัยเอื้อมันมีอะไรบ้าง
ครับ
ปีนี้นะ ไอ้ปีที่แล้วก็ผ่านไปแล้วก็ว่ากันไป ทีนี้ปัจจัยเอื้อเนี่ย ผมคิดว่าก็จะมี อยู่ อยู่สองสามปัจจัยนะ สักสามปัจจัยที่ที่ที่ดีที่จะเอื้อต่อการจ้างงานของเราเนี่ย ก็คืออันดับแรกก็คือส่งออก นะ ส่งออกเนี่ย โตเออต้องบอกอย่างนี้นะ เป็นตัวจักรขับเคลื่อน
ค่ะ
ส่งออกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็คงโตสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เชิง ยู เอส ดอลลาร์นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำตัวเลขเป็นประวัติศาสตร์นะ น่าจะได้ถึง สามแสนกว่าล้าน ทะลุตัวเลข สามแสนล้านเนี่ย เป็นเป็นครั้งแรกนะ อันนี้เราก็โตสวนเศรษฐกิจโลกว่าไม่ดีไม่ดี เราก็โตสวนเขา
ครับ
คราวนี้ไอ้การส่งออกที่ขยายตัว ห้า ห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ มันเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเป็นบาทเนี่ย บาทของเราค่อนข้างเอา ปีที่แล้วเนี่ย average ก็สัก สามสิบสี่จุดห้า อะไรเนี่ย ประมาณเนี้ยนะฮะ ถ้าพอเป็นบาทแล้วเนี่ยมันแลกเงินบาทได้เยอะไง
ครับ
มันขยายตัวได้ เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เนอะไหม
ค่ะ
ขยายตัวเชิงดอลลาร์เนี่ยมัน ห้าจุดหนึ่งสี่ ต่อพอกลับมาแลกเป็นเงินบาทเนี่ยขยายตัวได้ เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันก็ทำให้ ให้เป็นตัวเอื้อ และมันดีหมดเลยนะฮะ
ครับ
เกษตรก็โตเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกษตรกรรมเนี่ยนะ พูดถึงการส่งออกนะ
ฮะ
ค่ะ
ข้าวนี่โอ้ไม่น่าเชื่อนะ ข้าวเนี่ย โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยางพาราเนี่ยโต สามสิบแปด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะ อันนี้ก็ช่วยเยอะ แล้วก็อานิสงส์ก็ไปถึงพวกเกษตรแปรรูปก็ขยายตัว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุตสาหกรรมก็ ส่งออกก็โต เจ็ดจุดหกสอง เอ่อ เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ อันนี้เป็นปัจจัยบวก นะ ปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่งก็คือท่องเที่ยว
ฮะ
นะ ท่องเที่ยวเราถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ก็น่าจะกลับมาใกล้เคียงหรือเท่ากับก่อนโควิดละ เพราะคนไทยนี่เราชอบเที่ยวอยู่ละ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ต่างชาติเนี่ย เห็นได้สัก ยี่สิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคนนะ
ครับ
ยี่สิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคนก็ต่ำกว่าเป้าสัก เป้าเขาตั้งไว้ ยี่สิบหก ล้าน ก็หวังว่าปีนี้จะทะลุ สามสิบเก้า ล้านไหมนะ นะครับ ก่อนก่อนโควิดเนี่ยเราเกือบ สี่สิบ ล้านคนนะ
ครับ
นะท่องเที่ยวก็ก็ดีนะ คือทั้ง export ที่มันขยายตัวท่องเที่ยวขยายตัวเนี่ยมันไปส่งให้เกิดการบริโภคไงฮะ การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็น่าน่าจะดีไปด้วยนะ ผมพยายามจะพูดบวกๆเลยนะ ปีใหม่แล้วอย่าไปพูดอะไรที่มันไม่ดี
ฮะ
คราวนี้ปัจจัยเอื้อตัวที่สามที่มีผลต่อแรงงานเนี่ย มันก็คือเรื่องของการลงทุน นะครับ การลงทุนเนี่ย ปีนี้เนี่ยผมมองไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะว่าผมอยู่ใน sector เนี่ย sector ที่มันเกี่ยวกับการส่งออกแล้วก็โลจิสติกเนี่ยผมว่าการลงทุนปีนี้จะดี
ค่ะ
แล้วก็ปีที่แล้วด้วยคราวนี้ตัวเลขที่พูดอย่างนี้ก็คือว่า
ฮะ
ไอ้ตัวการลงทุนที่ผ่าน บี โอ ไอ อ่ะ นึกออกไหมฮะ
ครับนึกออกครับ
ผ่าน บี โอ ไอ เนี่ยเฉพาะคำขอเนี่ยปีที่แล้วนะฮะ ก็น่าจะน่าจะได้ถึงเกินเก้าแสนล้าน ผมประมาณไว้ เก้าจุดสองสาม เก้าจุดสองสาม ล้านนะ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน ล้านเนี่ย
ฮะ
นะครับ ก็โต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคำขอนะฮะ อันนี้สูงสุดในรอบสิบปีนะ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเป็นนิมิตหมายดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าไอ้ตัวที่ต้องมาดูว่าไอ้นักลงทุนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะ
ค่ะ
เบอร์ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นเบอร์ห้าแล้วนะ
ครับ
อืม
นะไม่ใช่
ใครเป็นที่หนึ่งฮะเนี่ย
เออกลายเป็นสิงคโปร์นะ
อ้าวสิงคโปร์มาลงทุน
อืม
เออเออสิงคโปร์เอออันนี้คำขอนะดูจากคำขอนะ
ในประเทศไทยเป็นที่หนึ่งเลยเหรอครับ เออ ครับ เออ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ของ
ค่ะ
โอ้
การลงทุนแล้วก็ตามด้วยจีนประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับ
ฮ่องกงก็ใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจีนบวกฮ่องกงเขาก็มากกว่าสิงคโปร์นะนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ไต้หวันไต้หวันเขาก็พยายามหนีจีนออกมานะ
ฮะ
หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สิงไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยเหลือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้
สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เราก็ต้องจับตาดูว่า
ครับ
เออที่เราไม่อยากจะค้ากับจีนอะไรก็คงไม่ได้นะเพราะว่า เบอร์สองเบอร์สาม นะจีนฮ่องกงไต้หวันเนี่ยเขาพูดภาษาจีนหมด
ครับ ฮะเอ๊ะอะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องปรับตัวนะเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็เรียนภาษาจีนกันเยอะ
ครับเอ๊ะอาจารย์ฮะเอ่อการที่เอ่อมีต่างชาติมาลงทุนเยอะเนี่ยมันเกิดจากนโยบายการส่งเสริมการลงทุนของ
ครับ
บี โอ ไอ ด้วยหรือเปล่าฮะทำไมเอ่อเราขึ้นค่าแรงหรือว่าปัจจัยหดตัวแล้วเนี่ยทำไมเขาอยู่ดีๆเขาเข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะสิงคโปร์ฮะ
เออสิงคโปร์เขาเริ่มขยายการลงเงินเขาเยอะนะอย่าลืมนะ
ครับ
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยจี
อาๆ
ดี พี ก็ติดอันดับต้นๆของโลกนะ
ๆครับ
แล้วเงินเขาก็เหลือเยอะมาก
โอ้
อย่าลืมนะอันนี้เงินเขาเหลือเยอะ
ครับ
ใช่ไหม เขาก็ ลงก็เลือกลงทุนในต่างประเทศ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คราวนี้คำถามว่าเออทำไมมาเป็นไทยเอออันนี้คำถามดี
เออ ครับ
นะคือ หนึ่งก็คือว่าไอ้วิกฤตทรัมป์เนี่ย นะ
อ๋อ
ที่คนกลัวทรัมป์กลัวทรัมป์เนี่ย
ครับ
มันมัน ไทยก็อาจจะกลายเป็นเป็นจุดหมายปลายทางการลงทุนซึ่งเราเราตกต่ำมานานนะแต่การลงทุนมันเพิ่งไม่ใช่ดีปีที่แล้วนะมันก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปี
อืม
ปีหกห้าก็โต สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปีหกหกเนี่ยเฉพาะคำขอก็โต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องดูอนุมัติด้วยนะ ไอ้อนุมัตินี่อีกเรื่องเลยนะอนุมัติเนี่ย เอ่อแปดแสนกว่าล้านเนี่ย โตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้ที่คำขอใช่ไหมแต่ที่อนุมัติเนี่ยอนุมัติโครงการของ บี โอ ไอ เนี่ย โตเท่าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
เออ
ค่ะ
นะ มันก็เป็นคำบอกว่า เขาก็เริ่มกระจายการลงทุนเพราะปัญหาจีนเนี่ยมีมานานแล้วถูกทั้งยุโรปทั้งอเมริกา sanction
ครับ
ใช่ไหม เขาก็เริ่มลดความเสี่ยง นะจีนก็หันมาลงทุนเมืองไทย แต่เขาก็ไม่ได้ลงเราบ้านเดียวอะนะ
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็ คราวนี้เวียดนามอ่ะเออเนื้อหอมเวียดนามก็เนื้อหอมแต่เวียดนามเนี่ยชักชักอืดฮะ ไฟฟ้าไม่พอของโรงงาน
ค่ะ
นะที่ผมไปคุยกับพรรคพวกที่ไปลงทุนนะไฟฟ้าไม่พอโครงสร้างพื้นฐานไม่พอใช่ไหม แล้วก็คนเนี่ย เราคิดว่าเขามีผลิตภาพแรงงานดีเนี่ยแต่คนเวียดนามเขาก็ พอผ่านผ่านไปนานๆก็ชักเหมือนคนไทยอย่างนี้ออกไหม
ครับ
รวยแล้วก็ชัก
ค่ะ
<laughs> ชักชักชอบเที่ยว
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็ค่าแรงเขาดูเหมือนจะถูกเนี่ยแต่เขาก็ยุบยับนะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยพนักงานมีสวัสดิการมีอะไรเยอะแยะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับคราวนี้ไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ที่น่าลงทุนนะสำหรับต่างชาติเขาใช่ไหม
ค่ะ
แต่การลงทุนก็ต้องเข้าใจนะฮะบางทีเราไปคิดว่า จะใช้คนเยอะแยะเนี่ยพวกนี้เป็นเทคโนโลยีหมด
ครับ
นะแล้วเขาก็มาลงทุนในพวก อะไรอุตสาหกรรมที่เป็นเป็นเทคโนโลยี ทั้งหลายเนี่ยนะครับ คราวนี้ ที่นั้นไทยก็ไม่ไม่เลวร้ายแล้วก็ผมว่าทรัมป์เนี่ยเขาคงไม่เกเรไปทั้งโลกหรอกเขาจะโละหักกับจีนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเก็บไทยเอาไว้เหมือนกันหลายๆประเทศเพราะเขายังผลิตของกินไม่ได้อะ
ฮะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมอุปโภคบริโภคอะไรเนี่ยมาเขาเขาเขาไม่มีคนทำแล้วเหมือนไทยอะ
ฮะ
ไล่พม่าไล่กัมพูชากลับไปหมดถามว่าคนคนไทยยังไปทำไทยไปก่อสร้างไหม ไปทำปลากระป๋องตักหัวปลาไหมคนไทยก็ไม่ทำอ่ะเหมือนกันอ่ะจะให้ฝรั่งมันอยู่ดีๆกลับมานั่งไปทำอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ไม่ทำอ่ะ
ฮะ
นึกออกไหมยังไง เขาก็คงจะต้อง ก็ต้องต้องต้องเก็บเอาไว้เราเป็นแหล่งแหล่งอะไร แหล่งนำเข้าแทนจีนเพื่อก็ต้องต่อรองกับจีนเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ผมมองอีกอีกมุมหนึ่งนะ อ่าแต่ความความเสี่ยงก็ต้องคงต้องไปดูกันก็ดูว่าแกเล่นอะไรบ้าง
ฮะ
นะแต่ที่น่าห่วงนะคุณทรงพลคุณเอ่อปริศราก็คือว่า
ครับ
ค่ะ
ต้องระวังนะจีนเข้ามาแล้วเขาพวกโรโยก็เลยนะฮะ ไอไอไอ สัดส่วนสินค้าที่ผลิตในประเทศเนี่ย
ฮะ
นะพวก local content น่ะ ระวังว่าเขาใช้ของจีนหมด เท่าที่ผมสังเกตดู
ฮะ
ค่ะ
ระวังทรัมป์ก็จะมาเล่นงานว่าสัดส่วนที่ผลิตในประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะสมมตินะ
ครับ
นะแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันนำเข้าจากจีนไง
โอ้ ครับ
เข้าใจไหมฮะ
นึกออกครับ
ค่ะ
ไอ้พวกวัตถุดิบอ่ะ
อืม อืม
อืม
สัดส่วนในประเทศไทยเพราะมันจะตีตา Made in Thailand เนี่ยมันต้องใช้วัตถุดิบในประเทศที่เขากำหนดไว้กี่เปอร์เซ็นต์เช่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่ของจีนเนี่ย
อืม
อืม
บางทีเขาเอาเข้ามาหมดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะอ่าอันนี้ต้องระวังเดี๋ยวเราก็จะไปเจอหางเลขด้วย
โอ้
อืม
นะ
ครับ
แล้วก็ที่ต้องระวังคือพอจีนสินค้าเข้าไปไหนไม่ได้ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาจะไปไหนนะฮะ ก็ไหลเข้ามาในเมืองไทย มามาตีตลาดเราใช่ไหมเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณปริศลาก็คงช้อปปิ้ง
ค่ะ
อืม
ออนไลน์เหมือนกันใช่
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ไหมเพราะว่าผมสังเกตที่บ้านผม มากันทั้งหมดอะเปิดมาของของก็ถูกๆอะผมไม่รู้ว่าขายได้ยังไงแต่
อืม
ค่ะ
ว่า มันก็ทำลายอุตสาหกรรมในประเทศเราอุตสาหกรรมมันคือการจ้างงานจริงไหม
ครับ
อืมค่ะ
นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับก็สรุปว่าไอ้ทั้งสาม factor เนี่ยนะการลงทุนท่องเที่ยวการส่งออกเนี่ย เออมันจะเอื้อ อย่างการอนุมัติการลงทุนปีที่แล้วเนี่ย นะที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยนะ สองพันหกร้อย โครงการเนี่ย เกือบเก้าแสนล้านเนี่ยอันนี้อนุมัตินะ
ค่ะ
นะฮะโตตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออเห็น บี ไอ เขาคุยว่าจะทำให้เกิดการจ้างงานตั้ง แสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งภายใน ปีหกแปด หกเก้าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม นะก็แล้วจะทำให้การส่งออกเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก สองจุดสอง ล้านล้านบาท ในอีกสองปีข้างหน้าอันนี้ก็ต้อง ต้องตามไปดูนะแต่ว่าไอ้เรื่องการลงทุนเนี่ย มันก็สอดคล้องนะสอดคล้องกับการนำเข้าพวกเครื่องจักรเอออันนี้ตัวเลขจริงๆการนำเข้าเครื่องจักรปีที่แล้วเนี่ยขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
สินค้าทุนเนี่ย สูงสุดในรอบ ในรอบหลายปีเลยนะ คือเขาไม่ได้บอกว่าในรอบกี่ปีแต่ผมดูเนี่ยถ้าโตขนาดนี้ผมว่าอาจจะสิบปีนะ
อืมค่ะ
หมายความว่าอันนี้ตัวเลขของศุลกากรนะฮะเมื่อกี้มันเป็นตัวเลข บี โอ ไอ ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมแต่นี่เป็นตัวเลขของกรมศุลกากรที่นำเข้าพวกเครื่องจักรเข้ามาปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย ทำประวัติการเลยฮะสูงสุดเอ่อเอ่อ เก้าจุดเก้าหก อ่ะก็ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะเทียบกับปีปีก่อนหน้านู้นอ่ะปีหกห้าเนี่ยเอ่อขยายตัวแค่
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า น่าน่าสนใจนะ แล้วการนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยนะครับที่เคยก่อนหน้านั้นเคยติดลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีที่แล้วก็โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็การนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ก็โต หก หกเปอร์เซ็นต์ คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผมถึงกล้าพูดว่าเป็นสัญญาณทางทางบวกเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เดา ไม่ได้เดาด้วยความรู้สึกว่าอะไรมันก็แย่ไปหมดอะ
ครับ
ค่ะ
นะคราวนี้การจ้างงานเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่า ไอ้ตลาดอุตสาหกรรมอะไรที่มันเป็นดาวรุ่งดาวร่วงอะนึกออกไหมมันก็เกี่ยวกับการจ้างงานนะไอ้ที่เป็นดาวรุ่งเนี่ย พวกคอมพิวเตอร์เนี่ยโตโตมากเลยนะฮะ
ค่ะ
นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อิเล็กทรอนิกส์นี่ก็โต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่เกี่ยวกับดิจิตอลนะอันนี้ก็ขยายตัวดีดีดีหมดเลยนะ เครื่องแปรรูปการเกษตรแปรรูปเกษตรนี่พวกอาหารทะเลแปรรูปใส่กระป๋องอะไรพวกเนี้ยโตรวมทั้งอาหารสัตว์ด้วยนะพวกปลาแมวปลาอาหารสุนัขเนี่ย พวกผลิตภัณฑ์ยางนะสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพเครื่องสำอางเคมีอะไรพวกเนี้ย อันนี้เราโตหมด
ค่ะ
นะครับแต่ที่รุ่งๆมันก็มีนะพูดแต่ดีแล้วก็พูดที่ ที่ไม่ค่อยดี
อืมค่ะ
นี่ผมเอาตัวเลขมาจากการส่งออกของศุลกากรนะฮะ
ค่ะ
ครับ
รถยนต์เนี่ยมันต้องพูดถึงเลยนะ
อืม
อืม
ใช่ไหมเรารู้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วมันเขาก็ไปกระทบกับพวกไอ้ไอ้อะไรนะฮะกับพวกที่ ผิดเครื่องยนต์ไอ้อะไรเครื่องสันดาปอะไรต่างๆพวกเนี้ยในเครือข่ายเขาเนี่ยอันนี้หดตัวแบบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดย average นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พวกอะไรนะพวก พวก เม็ดพลาสติกก็ยังไม่ค่อยดีพวกแผงวงจรไฟฟ้าอันนี้พวกไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
ครับ
พวกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเหล็กเนี่ย นะ
อืม
ที่เกี่ยวกับทรานซิสเตอร์ไดโอดอะไรพวกเนี้ยจักรยานยนต์อะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่ ที่มันหดตัวอ่าอันนี้มันก็เกี่ยวว่าเราอยู่ใน sector ไหนเพราะว่าฝนตกเนี่ยน้ำท่วมอ่ะมันไม่ท่วมทุกบ้านไงจริงไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดว่าไอ้ที่เป็นดาวรุ่งก็ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยพวก เกี่ยวกับดิจิทัลเรื่อง
อืม
อะไรดิอะไรนะ พวกแปรรูปเกษตรผลิตภัณฑ์ยางอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นดาวรุ่งแต่ว่าไอ้ที่ไม่ค่อยดีเอ่อมันก็มีผลต่อการจ้างงาน
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหม มันขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่ตรงตรงไหนเนี่ย ส่วนอาชีพเนี่ยเอ่อไอ้ตัวชี้วัดการจ้างงานที่อันของไทยก็อันหนึ่งที่ที่เราต้องดูไว้ก็คือว่า ไอ้การจ้างงานใน ในประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ยอันนี้ก็สิบสองล้านคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะ
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ดีนะ แล้วก็อะไรดีนะฮะเครื่อง เอ่อพวกการว่างงานในประกันสังคมก็ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าว่างงานทั้งประเทศของ อะไรนะของของ เอ่อสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยก็ว่างงานแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่ว่าของประกันสังคมเนี่ยมาตราสามสิบสามอันนี้ชัดว่าการว่างงานอยู่ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีแต่ก็สูงสุดในรอบสามปีนะ
ครับ
ในรอบในรอบสามปีนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ เอ่อเราก็ลองมาดูว่าอาชีพที่ที่คนหางานมากที่สุดอันนี้เป็นด้านด้าน ด้านอุปทานของของคนที่เขาหางานนะนะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ว่าคน เขาหางานอะไรมั่งก็แปลว่างานที่เขามีอยู่มันคงไม่ค่อยดีอ่ะเขาถึงหางานกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็ต้องมาดูของจ็อบไทย ผมเอาของจ็อบไทย
อืม
ดอท คอม นะ
ค่ะ
ครับ
เขามีเขามีคนที่ไปโพสต์หางาน สองจุดห้า ล้านคนเนี่ย ก็พบว่า คนที่หางานมากๆเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่มันไม่ เป็นพวกงานธุรการ
ครับ
อืมค่ะ
นึกออกไหมฮะ นะงานธุรการ customer service งานอะไรที่มัน ถูกใช้เทคโนโลยีแทนแล้วก็เป็นงานพื้นฐานที่ไม่ต้องใช้ skill ไม่ต้องใช้ skill แบบวิชาชีพอ่ะอันนี้สูงสุดนะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่มีการหางานอีกพวกก็คือพวก พวกที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรม ที่ที่ตามลงมานะ
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แล้วก็พวกอะไรนะพวกเกี่ยวกับเซลล์นะงานขายเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
พวก เอช อาร์
ค่ะ
นะครับก็สัดส่วน แปดเปอร์เซ็นต์ พวกโลจิสติกก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ บัญชีก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่างทั่วๆไปก็อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายความว่าที่เขามาโพสต์ ว่าเขาอยากได้งานก็อาจจะแสดงว่างานเก่าก็คงไม่ค่อยดีมั้ง
อืม
หรือว่าตกงานแล้วก็ได้นะแต่ถ้าเรามาดูไอ้คนเด็กที่จบใหม่ๆมาเนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเด็กจบใหม่เนี่ยเออที่ยังหางานไม่ได้เนี่ยนะอันนี้การศึกษาปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ค้างอยู่สองแสนคนนะฮะ
ครับ
อืมค่ะ
เอออันนี้น่าสนใจนะ ค้างอยู่สองแสนคนเดี๋ยวอีกสองเดือนก็จะออกมาอีกละ สี่แสนคนอันนี้อันนี้น่าน่ากังวลกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ตลาดมัน มันถึงจะมีบางส่วนมันก็ไม่ได้เลวร้ายนักแต่มันก็ไม่ได้โตที่จะรองรับคนได้เยอะๆ
ค่ะ
ครับ
นะอันนี้ก็น่านะแล้วก็ที่น่าสนใจคือว่า ไอ้คนหางานเนี่ยส่วนใหญ่มันจบปริญญาตรีทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
นะที่คนตกงานอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ เป็นปริญญาตรีหรือสูงกว่าเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ที่น่าสนใจนะฮะคนที่หางานเนี่ย พวกเด็กๆรุ่นใหม่เราไม่ค่อยหางานอ่ะ
อ้าว
อืม
แล้วได้งานได้ไงครับ?
นะ
<chuckles>
เออนะมีเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ นะที่อายุ ไม่เกินยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปีมั้งใช่ไหมยี่สิบถึงยี่สิบสี่ปีเนี่ยแต่ว่าที่อีกน่าสนใจก็คือว่าไอ้คนอายุมากๆเนี่ยนะสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยโพสต์หางานกันเยอะนะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
อืมค่ะ
ครับ
เออเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่หางานคือคน อายุที่ไม่ควรควรจะงานเป็นหลักหลังแล้วนึกออกไหม
ครับ
สามห้าสี่สิบสี่สิบห้าเนี่ยก็ควรจะเจอ
ควรมั่นคงแล้วอะครับเออ
เจอ เออมาเจอเพดานบินของตัวเองแล้วว่าควรจะบินอยู่ตรงไหนเนี่ยกลับเป็นผู้ที่มาหางานเยอะ
อืม
โอ้โฮ
ไอ้เด็กๆกลับหางานแค่
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ ต่างกันเท่าไหร่ฮะ สามเท่าอ่ะ
ครับ
ค่ะ
สามเท่ากว่าเอออันนี้น่าสนใจนะว่า
หรือ อืม
เออโครงสร้างอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยถูกอ่ะ
เป็น
คนอายุสามห้าสี่สิบมัน
เออๆ
นะ
ครับ
อย่างคุณทรงพลผมหรือคุณปริษาผมที่คุณเลยไปแล้วนะ
ครับ
คุณปริศราอะไรพวกเนี้ยก็คงเจอ เจอทางของเราแล้วอ่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ไม่อยากเปลี่ยนเลยอา
เอออันนี้อันนี้น่าสนใจอ่ะครับเชิญเลยฮะ
ครับ ปัญหา เออ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขามีเรื่องของอาชีพอิสระไหมครับ เพราะว่ามีอาชีพอะไรเกิดขึ้นมาในโลกนี้เยอะ
อืม
Influencer หรือว่าไปเป็น เอ่อ แม่ค้าออนไลน์ เป็นเชฟ อะไรแบบนี้ ทำให้เวลาเขาจบมาใหม่ ๆ ไฟยังแรงเนี่ย เขาก็อาจจะไปทำเรื่องของธุรกิจส่วนตัวด้วยตัวเขาเองหรือเปล่าครับ ทำให้เรื่องการหางานเนี่ยมันน้อยกว่าเมื่อสมัยก่อน
คำถามดีฮะคุณทรงพลผมเป็นเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งนะในที่เขาทำเรื่องอะไรนะ
ครับ ครับ
เรื่องอะไรอะเรื่องเรื่องสตาร์ทอัพ business
ครับ
อืมค่ะ
startup เนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหมนะของธนาคารเพราะธนาคารเขาก็หวังเด็กจบใหม่มามีอาชีพใหม่จะได้มากู้แบงก์
ครับ
นะ
อืม
คือเด็กจบใหม่เนี่ยเขาเขาอย่างที่บอกอะใช่เลยอะเขาไม่ชอบไม่ชอบที่มีงานประจำนะแล้วก็มีความฝันนะก็ไปทำพวกออนไลน์ไปทำอาชีพอิสระใช่ไหม
เออ ครับ
ค่ะ
ไปทำฟรีแลนซ์นะฟรีแลนเซอร์อะไรพวกนี้เนี่ยใช่ไหมมันแต่พวกนี้เนี่ยจากที่ผมเคยไปไปเป็นที่ปรึกษาให้ธนาคารครับพวกนี้เนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยในปีที่หนึ่งที่สองเนี่ยไม่รอด
อืม
และพอพาพ่อแม่เดือดร้อนเพราะพ่อแม่เนี่ยต้องไปกู้แบงก์ไง
ครับ
เวลาเขาเด็กไปกู้แบงก์ทำร้านกาแฟกาแฟสองล้านสามล้านบาทเนี่ยก็เอาพ่อแม่เนี่ยไปค้ำประกัน
ครับ
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
นึกออกอ่า
เออแบงก์ก็รู้อยู่แล้วหนี้พวกนี้ไม่เสียถ้าปล่อยไม่เกินห้าล้าน
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็พ่อแม่ก็มีบ้านมีช่องอ่ะถูกต้องไหม
ครับ ฮะ
อันเนี้ยเราควรใช้ความรู้นะว่าเพราะว่าผมก็ผ่านมา กว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นลูกจ้างเข้ามาพอสมควรเนี่ยคืออยู่ดีๆคุณจบมาใหม่ๆคุณไปค้าขายเนี่ยคุณจะไปค้าอะไรคุณค้าเหมือนเพื่อนน่ะ
อืม
อืม
นะ
ครับ
นะเปิดร้านกาแฟเต็มซอยแล้วก็เจ๊งกันละนาวใช่ไหม
ฮะ
ทำออนไลน์กันมันไม่ใช่รายได้อะขายของได้นิดๆหน่อยหรือว่าไปเป็นยูทูบเบอร์นะอะไรพวกนี้เนี่ยเราให้ความรู้เขาว่าเออเด็กมันต้องเข้าไปทำงานก่อนนะหาประสบการณ์ก่อนหน้านั้นใช่ไหมเอออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องให้ความรู้เพราะความรู้ที่สุดก็คือหน่วยแนะแนวในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
อืม
ที่ครูอาจารย์ก็ไม่มีความรู้ไปส่งเสริมด้วย
ครับ
นะเพราะผมก็ไปหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยครูก็ตื่นตื่นไปเขาด้วย business startup เนี่ยใช่ไหม
อืม
งั้นมันต้องให้ความรู้อาจารย์ไปสอนเด็กใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เออนี่ผมผมผมฝากกระทรวงอุดมศึกษาไปด้วยนะเรื่องนี้สำคัญไม่งั้นเด็กพวกนี้จะเสียอนาคตเพราะว่าคุณคิดว่ามันดีแล้วก็สี่ห้าปีเนี่ยคุณมีพ่อแม่ไงนึกออกไหมฮะ
ฮะ
อืม
ครับ
ไม่มีตังก็พ่อแม่ใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดก็ยังส่งเงินมาช่วยเนี่ยแต่หลังจากนั้นเนี่ยพออายุคุณสามสิบแล้วเนี่ยแล้วแล้วคุณยังไม่มีอาชีพเล่ร่อนเนี่ยแล้วผมก็เห็นมาเยอะนะ
ค่ะ
ฮะ
นะบางคนจบวิศวะมหาวิทยาลัยเบอร์หนึ่งเบอร์สองของประเทศเนี่ยตกงานตกงานจนจนตกงานถาวรน่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะ
นะครับอันนี้อันนี้น่าน่าสนใจนะครับอันนี้เราควรจะมาศึกษาด้วย
อืม ครับ
บางทีเราก็ไปเพ้อเจ้อนะแล้วเด็กเขาก็ติดลมไปด้วยอันนี้น่าน่ากลัวนะ
ฮะเออต้องดู
อืม
ไม่ง่ายอ่ะ
ประเมินความเป็นไปได้ความเสี่ยงทางธุรกิจด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค้าขายไม่ง่ายครับไม่ง่ายบอกเลย
ฮะ
ค่ะ
ผมทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะไปลงทุน
อืม
สิบโครงการอย่างเงี้ยเจ๊งซะสี่โครงการ
ฮะ
อืม
อืมนะฮะก็คือเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ยมันต้องอาศัยประสบการณ์และการสั่งสมนะฮะไม่ใช่ว่าขึ้นมาปุ๊บแล้วมันจะกำไรได้เลยนะฮะอันนั้นอาจจะเป็น
ครับ ใช่ใช่ใช่
โลกสวยมองโลกในแง่ดีเกินไปแต่แน่นอนละฮะเด็กจบใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีความฝันเป็นของตัวเองและอยากจะทำความฝันให้เป็นจริงนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องดูเรื่องของ
ไปหาประสบการณ์ก่อน
ใช่ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการขอบคุณท่าน
อืมค่ะ
ครับ
มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
ครับสวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดรธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับนี่คือทิศทางการจ้างงานแล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจในปีนี้นะครับก็ฟังดูแล้วนะครับก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ